สวัสดีครับสมาชิกนกกรงทุกท่าน วันนี้ผมมาแนะนำเทคนิค ในการเปลี่ยนคู่นก หลายท่านที่เคยเพาะนกอาจจะมีวิธีหรือก็มีเทคนิคการเปลี่ยนคู่นกที่แตกต่างกัน นะครับวันนี้ก็ ผมก็มาเล่าสู่กันฟังในการเปลี่ยนคู่ ให้กับนกว่าช่วงเวลาไหนที่ สมควรเปลี่ยนหรือช่วงเวลาไหนที่ไม่สมควรเปลี่ยน ครับในส่วนของเทคนิคของผมที่ผมได้ใช้อยู่ จนถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับคือผมจะเปลี่ยนก็ตอนอตอนที่ลูกนกเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย อายุ ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากที่ลูกนกออกมา ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยก็เอาตัวผู้ตัวเก่านี่ออกไปเลย ครับแยกออกจากตัวเมียซึ่งให้ตัวเมียเนี่ย เลี้ยงลูกตัวเดียวนะครับเลี้ยงลูกตัวเดียวทำลำพังแล้วก็ เอาตัวผู้ที่เราจะเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ย มาเทียบกรงไว้ เทียบกรงไว้ เทียบกรงไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ให้ตัวเมียเนี่ยเลี้ยงลูกไป ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าถ้าบางคนรีบก็เห็นว่าถ้าเกิดนกมัน นอนใกล้กันแล้วเนี่ยก็สามารถจับข้อคู่แล้วเอาลูกนกออกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนที่ไม่รีบออยากจะให้แม่ นกเนี่ยเลี้ยงลูกจน ลงรังเองจนกินอาหารได้เองก็เทียบกันไว้แบบนี้นะครับเทียบกันไว้แบบนี้พอลูกออกเอาลูกออกก็ค่อยใส่ตัวผู้เข้าไปนะครับเนื่องจากว่าตัวผู้เนี่ย จะไปตีลูกได้ แล้วก็ต้องเอาลูกออกก่อนแล้วก็เอาตัวผู้ใส่เข้าไปนะครับแต่เทียบลงแบบนี้เพื่อประหยัดเวลานะครับพอ เรา จับใส่กรงเดียวกันเนี่ยเขาก็สามารถจับคู่ต่อไปได้เลยนะครับ ในส่วนของเหตุผลว่าทำไมต้องต้อง ต้องเปลี่ยนแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าจากการที่ผมผสมมาการผมที่เพาะมานะครับก็คือ ตั้งแต่ลูก ออกจากไข่ก็แม่นกเนี่ยจะใช้เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยประมาณสักสิบแปดถึงยี่สิบวันเขาก็จะเริ่ม ไข่ คอกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะไข่ในระหว่างที่เขาเลี้ยงลูกอยู่นะครับถ้าเกิดเราไม่เอาตัวผู้ออกเนี่ยตัวผู้เนี่ยก็จะผสมกับตัวเมีย พอถึงเวลาที่ลูกลงจากรัง ตัวเมียก็ไข่ใหม่ ซึ่งไข่ ใบนั้นก็ยังมีเชื้อของนกตัวผู้อยู่ ถ้าเกิดบางท่านที่ พอลูกลงรังปุ๊บก็เอาลูกออกแล้วก็เอาตัวผู้ตัวเก่าออก แล้วก็ใส่ตัวผู้ตัวใหม่เข้าไป อ่าแต่เมียก็ อ่าไข่ทันทีอันนี้ก็หมายถึงว่าคอกต่อไปนะครับอ่าเชื้อลูกตัวนั้นก็ยังเป็นอ่าตัว ยังเป็นของตัวเก่าอยู่ เพราะว่าตัวผู้ ตัวใหม่ อ่ายังไม่ได้ผสมพันธุ์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนคู่ที่แบบ ไม่ถูกต้องนะครับเพราะลูกต่อไปอ่ะลูกคอกต่อไปอาจจะไม่ใช่ของตัวนี้นะครับไม่ไม่ใช่ของตัวใหม่ ในส่วนของเทคนิคนะครับของผมก็อย่างที่บอกนะครับผมจะ นำตัวผู้ออก คือแรกๆพอเริ่มจะออกจากไข่เนี่ยเราก็ต้องให้เขาช่วยกันกกช่วยกันป้อนก่อนในในที่ห้าวันแรก พอได้สักห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยก็เอาตัวผู้ออกเลย ก็ให้ตัวเมียเลี้ยงลูกไปแล้วก็เอาตัวผู้ตัวใหม่เนี่ยเข้ามาเทียบ เทียบลงไว้เฉยๆอ่าเทียบไว้ข้าง ข้างถ้วย อาหารถ้วยน้ำนะครับเขาก็จะได้สนิทกัน ทีนี้เราก็ปล่อยเลยครับเราก็ปล่อยให้แม่เขาก็เลี้ยงลูกไปเอง อ่าเลี้ยงลูกไปเองถึงว่าเขาจะสนิทกันแล้วเขาจะนอนใกล้กันแล้วแต่ถ้าเกิดลูกยังไม่ลงรัง เราก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับเราก็ ยังไม่จับใส่ไปในกรณีที่ไม่รีบแต่ถ้าเกิดเรารีบนะครับในอ่า ระยะเวลาของลูกนกเนี่ย อ่าพอป้อนแล้วรุด อ่ารอดแล้วเนี่ยก็เอาออกนะครับเอาออกแล้วก็ใส่ตัวผู้ใหม่เข้าไปได้เลย นะครับเขาก็อ่าทำการอ่าทำความรู้จักกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็อาทิตย์ที่สองเขาก็จะเริ่มไข่ ทีนี้ ไข่อ่าคอกต่อไปก็จะเป็นของ ตัวใหม่ทันทีนะครับจะไม่มีเชื้อของอ่าตัวเก่าอยู่ เพราะว่านกตัวผู้ตัวเก่าเนี่ยเราออกเราออกตั้งแต่ก่อนที่เขาช่วงเวลาผสมพันธุ์แล้ว นะครับเราช่วงแรกๆตั้งแต่เขาฟักเขาก็ช่วยกกลูกกกอะไรประมาณสักเจ็ดวันนะครับก็เอาออกได้เลย นะครับ ส่วนสมาชิกท่านไหนนะครับหรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่เคยเพาะแล้วก็มีประสบการณ์ ดีๆเทคนิคดีๆในการเปลี่ยนคู่นก ที่จะ แนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับอันนี้ไม่ไม่มีสูตรตายตัวนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเทคนิคของผมก็มาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านสมาชิกนอกกรง นะครับ คลิปนี้ก็มีสาระแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรอติดตามว่าผมจะนำสาระ อะไรมาฝากกับท่านสมาชิกอีกต่อไปสำหรับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ